ชีวินร่มเย็นสมบูรณ์ทั่วกัน นั่นคือจุดมุ่งหมายเรานั้น ท้องถิ่นไทยเจริญก้าวไกลขึ้นมา
หลักเกณฑ์ในเรื่องการเลือกสถานที่ตั้ง โรงบำบัดน้ำเสียของชุมชนนะครับ สถานที่ตั้งควรเป็นที่ต่ำ นะครับ ทำไมควรเป็นที่ต่ำเพราะว่า เพราะว่าเราต้องวางท่อให้ไหลทำโดยวิธี gravity ก็จะดีนะครับเพราะว่าไหล gravity ทำให้ประหยัดในการค่าใช้จ่าย พูดถึงการวางระบบบำบัด ผมไปได้ไปร่วมกับทาง การปรับรางทบทวนระบบนะครับที่รังสิตอย่างที่เล่าไปแล้วปรากฏว่าระบบมีจุดเดียวพอมีจุดเดียว น้ำเสียที่มาจากอย่างเช่นบางกะดีนะครับนิคมบางกะดีแถวนั้นก็ต้องสูบส่งมายัง รังสิตเพราะฉะนั้นทำไงค่าท่อค่าแรงก็เพิ่มขึ้นต้องมีระบบสูบมากขึ้น นะ ตอนนี้ก็เลยลองการทบทวนเราก็เลยลองดูกระจายดูเพื่อให้ระบบ สามารถ ตั้งระบบที่แต่ละจุดโดยไม่ต้องให้มันไหลโดยกราวิตี้ได้ก็ได้ประหยัดไปเยอะนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งจะเห็นซึ่งเราพิจารณาได้นะครับ ทีนี้มาพิจารณาเรื่อง เอ่อระยะห่างจากชุมชน นะฮะก็ควรไม่ควรไม่ควรไม่ต่ำกว่าสามร้อยเมตรเพราะว่าเรื่องเรื่องกลิ่นเรื่อง เรื่องเสียงต่างๆที่อาจจะเป็นรบกวนกับชุมชนได้นะครับ ต้องมีทางเข้าออกที่สะดวกเพื่อขนส่ง วัสดุอุปกรณ์กากตะกอนขยะสารเคมีต่างๆนะครับรวมทั้งการเวลาก่อสร้างเราก็ต้องมีการ ขนพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับระบบประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ต่างๆพวกนี้ด้วย ครับโรงบำบัด น้ำเสียที่ก่อสร้างต้องระวังเรื่องน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องดูว่าระดับน้ำท่วมที่เคยท่วมขังนี่แค่ไหน เพราะฉะนั้นถึงแม้เป็นที่ต่ำต่ำมากก็ไม่ได้ต้องดูด้วย บางจุดอาจจะต้อง ต้องเอาที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับเพราะถ้าเราไปทำเขื่อนกั้นก็อาจจะแพงกว่าได้สภาพของดินชั้นดินก็ต้องแข็งแรงเพียงพอในการรับน้ำหนักของโครงสร้างนะครับอันนี้เราต้องเจาะดินดู เอาดินมาดูว่ามีสามารถรับรองรับความน้ำรองรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญอันหนึ่ง เรื่องราคาที่ดินอีกอันก็เป็นตัวสำคัญเลยราคาที่ดินนี่ จากการที่ ราคาคร่าวๆนะครับถ้าหาก ห้าแสนบาท ห้าแสนบาทต่อไร่นี่ก็เป็นระบบระบบเอ่อระบบปรับเสถียรนะครับ ถ้าหากระหว่าง ห้าแสน ถึง สามล้านก็เป็นระบบ ที่ระบบ สระเติมอากาศนะครับ แต่ถ้ามากกว่าสามล้านบาทต่อไร่นี่ก็เป็นระบบที่เติมอากาศหรือ activated sludge พวกนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เลือกคร่าวๆนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันอีกก็ต้องดูด้วยอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ระบบนั้นระบบนี้ก็ต้องดูสถานที่ต่างๆแต่ละแห่ง ครับเรื่องราคาที่ดินก็เป็นอันหนึ่งทีนี้มาดูว่า ที่ดินที่ใช้สำหรับก่อสร้างระบบบำบัดนั้น ถ้าประมาณการคร่าวๆนะครับสำหรับระบบบ่อผึ่งนี่ใช้พื้นที่ประมาณสี่ตารางเมตรต่อคนนะครับท่านก็สามารถลองคูณดูได้ว่าถ้ามีกี่คนใช้พื้นที่เท่าไหร่ ระบบบ่อเติมอากาศใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งตารางเมตรต่อคนนะครับส่วนระบบ Activated Sludge นี่ใช้พื้นที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ตารางเมตรต่อคนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่สามารถจะลองคำนวณคร่าวๆได้ ตำแหน่งและวิธีการทิ้ง น้ำเสียที่บำบัดแล้วนะครับอันนี้ต้องดูนะครับต้องดูว่าจะมีผลกระทบต่อลำน้ำหรือไม่เพราะฉะนั้นต้องต้องตรวจสอบคุณภาพน้ำตรวจวัดคุณภาพน้ำดูถ้าทิ้งไปแล้วจะเกิดผลกระทบหรือเปล่านะครับก็สามารถคำนวณได้นะครับอันนี้ก็สามารถดูได้ มาตรการป้องกันลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม นะครับอันนี้เหมือนกันก็ต้อง ก็ต้องมีด้วยเพื่อที่จะ เป็นให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนในท้องถิ่นนะครับว่าเออการก่อสร้างนี้จะไม่มีปัญหาต่อเขาการพิจารณา ระบบบำบัดน้ำเสียขนาดเล็ก อย่างที่ผมได้พูดเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ว่าจากที่ทบทวนระบบบำบัดบริเวณรังสิตนะครับ ที่ทำระบบใหญ่ระบบเดียวแต่ว่าถ้าเป็นระบบเล็กๆมันก็อาจจะถูกกว่านะครับถูกกว่าแล้วก็พิจารณาถึงงบประมาณได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งน่าสนใจนะครับ ซึ่งผมเคยเขียนลงในวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ทำบำบัดอย่างไรให้ถูกต้องถูกตังแล้วก็ถูกใจด้วยถูกใจคือถูกถูกใจของทั้ง ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมีส่วนร่วมหรือประชาชนต่างๆด้วยทุกอย่างนะครับครับระบบบำบัดน้ำเสียแบบติดกับที่นี่ก็อาจจะเป็นแบบที่จากบ่อพักบ้านพักอาศัยก็ได้บ้านพักอาศัยซึ่ง ผมไปดูอย่างต่างประเทศอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขาจำหน่ายขายได้ดีมากทำไมถึงขายได้ดีเพราะว่าบริการหลังการขายเขาดี ของเราเนี่ยถ้าบริษัทซึ่งมีบริษัทและบริษัทบ้านเราก็ผลิตได้เองนะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายมีการไปตรวจวัดแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆก็จะทำให้ระบบต่างๆนั้นจะขายได้ดียิ่งขึ้นเมื่อขายได้ดียิ่งขึ้นผลิตมากราคาก็ถูกลงมา ปริมาณจำนวนมากก็ทำให้ราคาถูกลงด้วยอันนั้นก็เป็นอันที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบ่อเกลอะ แล้วก็ถังกรองอากาศนะครับอาจจะมีระบบ Activated Sludge เรื่องต่างที่สามารถทำเป็นระบบ แบบติดกับที่ก็ยังได้นะครับมีหลายระบบ นะ ซึ่งราคาไม่สูงมาก อย่างเช่น ราคาประมาณเอ่อเท่าไหร่นะห้าล้านห้าล้านนี่ก็สามารถรับปริมาณน้ำเสียได้ถึงสองร้อยคิวต่อวันนะครับนั่นก็ทำได้ ครับ ครับระบบบ่อเกลอะบ่อเกลอะก็เป็นหรือ septic tank อันนี้ก็คือถังส้วมของเราเนี่ยแหละครับเป็นระบบบำบัดแบบขั้นต้นในการแยกของแข็งของแข็งเพราะเวลาของแข็งต่างๆที่มากับน้ำ กับของเหลวนะไอ้ครับพวกน้ำเสียต่างๆเราก็ต้องตกตะกอนมันก่อนความจุของบ่อเกลอะอย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งวันหรือถ้ามากขึ้นสองวันก็ประสิทธิภาพในการบำบัดก็ดียิ่งขึ้นนะครับปกติประสิทธิภาพบ่อเกลอะก็ประมาณระหว่างยี่สิบ อันนี้บอกว่ายี่สิบหกถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหลายวันประสิทธิภาพก็มากขึ้นอย่างเช่นสองวันนี้ประสิทธิภาพประมาณอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตะกอนสารแขวนลอยก็ อยู่ระหว่างสามารถมีประสิทธิภาพกำจัดตะกอนแขวนลอยได้ถึง สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นอยู่กับจำนวนวันไขมันด้วย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถังกรองไร้อากาศนะครับเป็นกระบวนการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีการทางชีวภาพอีกอันหนึ่งนะครับ แต่เป็นต้องการแบคทีเรียที่ไม่ต้องการใช้อากาศ ซึ่งเราก็มีการบรรจุตัวกรองนะหรือตัวกลางตัวกลางอาจจะเป็นเมื่อก่อนเราใช้เป็นหิน หินก็อาจจะทำให้หนักนะครับพวกหินหินพวกกรวดต่างๆทำให้โครงสร้าง ต้องสร้างต้องมีการมีฐานรองรับมากขึ้นทำให้เปลืองค่าใช้จ่ายบ้างนะครับต่อปัจจุบันนี้เรามีพลาสติกหรือว่า พี วี ซี หรือว่าของที่ใช้แล้วก็ยังได้อย่างเช่น ขวด พลาสติกที่ใช้แล้วนะครับหลายๆอย่างเรา ตัดหัวตัดท้ายมาแล้วก็ใส่ไปก็สามารถที่จะเป็นมีเดียได้เป็นตัวกลางให้แบคทีเรียไปเกาะแบคทีเรียไปเกาะเราใส่แบคทีเรียไปก่อนหลังจากที่น้ำเสียนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการไหลขึ้นไหลขึ้นมานะครับเมื่อจุลินทรีย์ที่อยู่เกาะอยู่ตามตัวกลางก็จะกินของเสียเหล่านั้นได้ นะครับนี่เป็นระบบที่ที่ทำประสิทธิภาพดีมากนะครับประสิทธิภาพดีมากเลย ความจุก็ไม่น้อยกว่าสิบสองชั่วโมง ทีนี้การพิจารณาเลือกประเภทของระบบบำบัดน้ำเสีย ตามขนาดชุมชนนะครับทีนี้มาดูว่าชุมชนเป็นยังไงขนาดแค่ไหนนะครับระบบบำบัดน้ำเสียแบบติดกับที่อันนี้ใช้สำหรับบ้านหรืออาจจะเป็นชุมชนขนาด เล็กหรือเป็นคอนโดหรือเป็นอะไรต่างๆก็ยังทำได้หรือแม้แต่ชุมชนใหญ่ขึ้นมาก็ยังทำได้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าจะพิจารณาซึ่งผมอยู่ระหว่างกำลังศึกษาอยู่ด้วยนะครับศึกษาดูว่า แบบไหนบ้างนะครับคือจะลองเปรียบเทียบดูระหว่างระบบ ขนาดใหญ่ มีแห่งเดียวกับมีหลายๆแห่งนะครับซึ่งอันนี้ เป็นเป็นอันหนึ่งที่อยู่ระหว่างการศึกษานะครับระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กก็มีหลายๆแห่งซึ่งเป็น สามารถทำทั้งติดกับที่แล้วก็ ระบบ สร้างสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับส่วนขนาดใหญ่แน่นอนสำหรับเทศบาลเทศบาลเมืองหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องเป็นระบบขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้อาจจะมีระบบที่บอกที่ได้เรียนไปแล้วคือระบบปรับบ่อปรับเสถียรระบบสระเติมอากาศระบบเติมอากาศแบบ ไอ เอส หรืออะไรต่างๆนะครับอันนั้นก็ทำได้ ทีนี้เราอาจจะเป็นแบบผสมผสานก็ได้นะครับผสมผสาน หลายๆรูปแบบอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ หลักการในการในการออกแบบหลักเกณฑ์ในการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้น เราต้องดูว่าตำแหน่งที่ตั้งของระบบบำบัดอยู่ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นทำไมถึงเราต้องเลือกระบบบำบัดอยู่ที่ต่ำ อยู่ที่ต่ำเพื่อที่จะให้ไหลโดยวิธี ไหลไปโดยวิธีแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหลไปตามธรรมชาติ ก็ทำให้ค่าท่อ ค่าปั๊มนะครับสถานีสูบน้ำน้อยลงนะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ค่าใช้จ่ายถูกลงด้วย นะครับถ้าเราถ้าเราระดับไม่ได้เราก็ต้องมีใช้ปั๊มสูบขึ้นมาซึ่งทำให้เปลืองค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง ซึ่งสถานีสูบแพงมากนะครับจากที่รังสิตรังสิตที่ลองทำจะเป็นเซ็นทรัลจุดเดียวก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน กว่าล้าน ซึ่งเมื่อกระจายออกมาก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเพียงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองจะเห็นได้ชัดว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้จะเปรียบเทียบมาแล้วจะถูกกว่านะครับอันนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ทีนี้พูดถึงระบบรวบรวมนะครับ เราก็ต้องดูว่าการรวบรวมน้ำเสียนี่เมื่อเรารู้จุดจุดที่วาง จุดวางหรือตำแหน่งของระบบบำบัดน้ำเสียแล้วเราก็วางรวบรวมน้ำเสียไป นะครับให้ไหลโดยกราวิตี้ไปเราดูว่าระบบเดิมมีอะไรบ้างนะครับ มีปัญหาหรือ